สวัสดีครับพี่น้องพ้องปายสุขุมคนนะครับเนาะพบกับผมนะครับ Nice wutty channel นะครับ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวผมก็สิมาพามาปลูก โหระพานะครับเนาะกะ ต้นเขาก็ใหญ่พอดีแล้ว อายุก็ประมาณ ประมาณสองอาทิตย์เกือบเกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งครับพี่น้อง ก็ต้นยาวแล้วเดี๋ยว ที่ได้เร่งปลูกนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเนาะเกือบหกโมงแล้วมันสิค่ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถ้าคนใหม่ผู้ใดเข้ามาก็ ฝากนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือคนใดที่ยังบ่ทันได้กดก็ฝากให้กดให้ผมได้ด้วยครับพี่น้องครับก็เพื่อเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะก็ผมก็เริ่มปลูกจากที่ว่าคนปลูกก็เป็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่แล้วก็เริ่มเป็นแน่แล้วนะครับเริ่มรู้นั่นรู้นี่ เริ่มรู้แนวทางนะครับเนาะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทุกคอมเมนต์หรือว่าทุก การติดตามของพี่น้องก็ เป็นแรงผลักดันนะครับให้ผมสู้ต่อไปนะครับเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปก็เนาะมันดีคำเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเลยวิธีเฮ็ดจังไดครับพี่น้องเนาะ ขั้นตอนแรกนะครับให้พี่น้องเจาะรู ห่างกันกับประมาณ กะระยะเอานะครับ ดินกับเป็นดินก้อนดินแข็งให้จักหน่อยนึง ให้พี่น้องใส่ซ้อนคือเก่าครับ ใส่ซ้อนตัก ตักแบบนี้ ตักขึ้นประมาณนี้ เท วางทับลงคือเก่า ปิดนะครับ ตามจริงมันต้องรดน้ำก่อนนะครับพี่น้องเนาะ โอเคบ่เป็นหยังดอก ผมก็สิฟ้าวเฮ็ดนะครับ มันสิค่ำ ก่อนนะครับ โอเคนะครับเนาะพี่น้องเนาะก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็รดน้ำนะครับรดน้ำ เช้าเย็นนะครับ เบื้องการเจริญเติบโตต่อไปนะครับจนว่าค่ำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ในคลิปอาจจะเป็นเวลาแค่ห้านาทีสิบนาทีนะครับเนาะแต่แต่ความเป็นจริงก็ เป็นเกือบชั่วโมงเลยนะครับ ก็เพื่อมอบสิ่งดีๆให้พี่น้องนะครับเนาะผมก็ได้มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งถ้าพี่น้องมัก หรือว่าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปอันนั้นก็เป็นโหระพา ที่ผมหว่านจากเมล็ดนะครับเนาะตรงกลาง ผักกาดหอมตรงนั้นก็เป็น แมงลักเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วพี่น้องผมก็จะได้มาถ่ายการรดน้ำให้เบิ่งเพราะมันมืดแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมก็ฝากคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม